ครับถ้าต้นใหญ่เมื่อก่อนต้นละล้านครับ เดี๋ยวนี้กำลังจะพัฒนาให้มันขึ้นกว่าเก่า แต่ว่าอันนี้มันเป็นสายพันธุ์นี่ครับ ที่ว่าสีสันพันธุ์กล้วยนี่คือว่ากล้วยนอกจากที่เราใบเขียวๆแล้วนะครับ ใบสีชมพูก็มีใบสีแดงก็มีสีเหลืองก็มีครับมีหลายสี แต่วันนี้มอบสีชมพูให้ท่านครับขอให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีนี่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของคนชาวสุพรรณ ต่อไปนะครับแล้วให้ท่านอายุมั่นขวัญยืนอย่าเจ็บอย่าไข้ก็ขอพรหลวงพ่อโตให้ท่านจงความประสบความสำเร็จอายุวัณโณสุขังพลัง Happy Birthday to you
ค่ะเนื่องในวันนี้นะคะเป็นวันคล้ายวันเกิดนะคะท่านนพรัตน์สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะขอตัวแทนหัวหน้าส่วนราชการนะคะท่านพจนาเสมานะคะเกษตรและสหกรณ์จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะกล่าวอวยพรนิดนึงแล้วกันค่ะ